เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 สวมมงกุฎจักรพรรดิแห่งโรมัน ลงบนศีรษะกษัตริย์ Otto แห่งราชอาณาจักรอีสต์ฟังเกียและอิตาลี ให้เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปีค.ศ. ที่ 962 ณ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์สในกรุงโรม ศูนย์กลางอำนาจของคริสตจักรโรมันแคทอลิก นั่นก็ทำให้จักรพรรดิ Otto จะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ ในฐานะผู้พิทักษ์จักรวรรดิโรมันและศาสนาจักรไปพร้อมๆกัน การปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ ตั้งแต่ภาคเหนือของเยอรมนีจรดคาบสมุทรอิตาลีไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดาย และเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองทั้งเวลาและทรัพยากรเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามการขึ้นเป็นจักรพรรดิของ Otto ก็นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อศาสนจักรโรมันคาทอลิก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์ และในคลิปนี้เสนอตอน จักรพรรดิ Otto แสดงอำนาจ อหังการ์แผ่อิทธิพล ครอบงำคริสตจักรโรมันแคทอลิก การสวมมงกุฎของจักรพรรดิ Otto นั้นไม่ได้มีความสำคัญแค่ในแง่ของตำแหน่งพระจักรพรรดิเท่านั้นนะครับ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นระหว่างจักรพรรดิและคริสตจักรโรมันคาทอลิก ซึ่งจักรพรรดิ Otto ก็ตระหนักถึงความสำคัญของคริสตจักรเป็นอย่างดี ทำให้ต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีเอาไว้ เพื่อให้การปกครองของพระองค์มีความชอบธรรมและได้รับการยอมรับจากชาวคริสต์ทั่วทั้งยุโรป จักรพรรดิ Otto ได้ให้การสนับสนุนคริสตจักรอย่างเต็มที่ โดยสนับสนุนทั้งในด้านการทูต เงินทอง หรือแม้กระทั่งกำลังทหารที่เข้มแข็ง เพื่อใช้กำราบขุนนางท้องถิ่นในโรม ที่พยายามสร้างอิทธิพลของตนเอง เพื่อเบียดบังการปกครอง Papal State ของพระสันตะปาปา ประมุขแห่งรัฐ Papal State ให้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีเอกภาพ ซึ่งนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิ Otto และสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ดำเนินต่อไปด้วยความชื่นมื่นและไว้เนื้อเชื่อใจ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และเมื่อกาลเวลาผ่านพ้นไปนะครับ การยอมรับในอำนาจและสิทธิความชอบธรรมของขุนนางน้อยใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดยุคหรือว่าเคาน์ในแคว้นและเมืองต่างๆในยุโรปตะวันตกที่มีต่อจักรพรรดิ Otto นั้นก็เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆ ตลอดจนไม่มีผู้ใดที่จะกล้าหาญลุกขึ้นมาท้าทายจักรพรรดิ Otto ได้เลย แต่ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิ Otto และพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ซึ่งเริ่มต้นมาอย่างดีและหวานชื่นในช่วงแรก ก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อทั้งสองฝ่ายเริ่มขัดแย้งกันในเรื่องของอำนาจ จักรพรรดิ Otto ใช้อำนาจของพระองค์เข้าแทรกแซงการปกครองภายในคริสตจักร โดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมการแต่งตั้งบาทหลวง บิชอป หรือแม้กระทั่งความพยายามที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อการแต่งตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ไม่พอพระทัยเป็นอย่างมากต่อการแทรกแซงและแผ่ขยายอิทธิพลเหนือคริสตจักรของจักรพรรดิ Otto และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งบาดหมางระหว่างพระสันตะปาปาและจักรพรรดิ และต่อมาไม่นานนะครับ จุดแตกหักของความขัดแย้งนี้ก็มาถึง เมื่อพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 เริ่มมีความพยายามที่จะรวมกลุ่มขุนนางท้องถิ่นในโรม และพื้นที่ใกล้เคียงในภูมิภาคคาบสมุทรอิตาลี เพื่อต่อต้านจักรพรรดิ Otto โดยหวังว่าจะสามารถสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งเพื่อดึงอำนาจของคริสตจักรกลับคืนจากจักรพรรดิ Otto แต่อย่างไรก็ตามเมื่อฝ่ายจักรพรรดิ Otto นั้นได้ทราบถึงการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ทำการตอบโต้ในทันทีด้วยการนำกองทัพขนาดใหญ่ ลงใต้ไปยังกรุงโรมในปีคริสต์ศักราชที่ 963 โดยมีเจตนารมณ์เพื่อแสดงแสนยานุภาพและอำนาจของจักรวรรดิให้เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน เพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของจักรวรรดิและเพื่อเป้าหมายที่ได้วางไว้ตั้งแต่ต้น นั่นก็คือการเข้าควบคุมคริสตจักรโรมันคาทอลิกได้อย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อจักรพรรดิ Otto และกองทัพเดินทางมาถึงยังกรุงโรม ก็เผชิญกับการต่อต้านจากกลุ่มขุนนางและนักรบท้องถิ่นอยู่บ้างประปราย ซึ่งก็สามารถกำราบและปราบปรามลงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย นั่นก็ทำให้จักรพรรดิ Otto สามารถเดินเข้ากรุงโรมได้อย่างสง่าผ่าเผย และแสดงออกได้ถึงพระราชอำนาจที่มากล้น จักรพรรดิ Otto ได้เรียกประชุมสภาศาสนจักรในกรุงโรม และได้เสนอให้ปลดพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ออกจากตำแหน่ง โดยจักรพรรดิ Otto ได้กล่าวหาพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ว่ามีการกระทำที่ไม่เหมาะสมทั้งในด้านศีลธรรมและในด้านทางโลก โดยความพยายามสร้างความแตกแยกในคริสตศาสนา โดยการบ่อนทำลายความสงบสุข และบ่อนทำลายอำนาจอันชอบธรรมของจักรพรรดิ และด้วยอิทธิพลและการสนับสนุนจากบรรดานักบวช บาทหลวง และบิชอปน้อยใหญ่ต่างๆ ที่จักรพรรดิ Otto ได้แต่งตั้งขึ้นมา ก็ทำให้สภาศาสนจักรได้ลงมติให้ปลดพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ออกจากตำแหน่ง ในวันที่ 6 ธันวาคม ปีคริสต์ศักราชที่ 963 และการปลดพระสันตะปาปาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งพระสันตะปาปาเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ใดก็ตามที่ได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปา หรือที่เรียกกันว่าโป๊ปจะต้องดำรงตำแหน่งไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต แล้วจึงเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ขึ้นมาแทน การกระทำของจักรพรรดิ Otto จึงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ณเวลานั้นอำนาจและอิทธิพลของจักรพรรดิ Otto นั้นมีมากมายเพียงไร และไม่มีผู้ใดที่จะหยุดยั้งเขาได้ หลังจากการปลดพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ออกจากตำแหน่ง จักรพรรดิ Otto ก็ได้แต่งตั้งให้พระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ ซึ่งพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าเป็นคนของจักรพรรดิ Otto นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้พระสันตะปาปาลีโอที่ 8 มีความฝักใฝ่อย่างแรงกล้าต่อจักรวรรดิและยังสนับสนุนแนวความคิดนโยบายของจักรพรรดิ Otto ในการควบคุมคริสตจักรอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ถึงแม้ว่าจักรพรรดิ Otto จะได้แต่งตั้งพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาและพระประมุขพระองค์ใหม่ของคริสตจักรโรมันแคทอลิกแล้วนั้น แต่ก็ยังมีกลุ่มนักบวชบาทหลวงและกลุ่มบิชอปผู้มีอิทธิพลในคริสตจักรที่ต่อต้านไม่ยอมรับพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 และได้หันไปให้การสนับสนุนพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ว่ายังเป็นพระสันตะปาปาที่แท้จริง และกลุ่มนักบวชผู้ต่อต้านนี้เองก็ได้พยายามส่งสารไปคัดค้านการแต่งตั้งพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ของจักรพรรดิ Otto อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล โดยจักรพรรดิ Otto ยังคงยืนกรานว่าพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 เป็นประมุขอันชอบธรรมของคริสตจักรโรมันแคทอลิก ดังนั้นแล้ว นักบวช บาทหลวง และบิชอปทุกคนต้องให้การเคารพและเชื่อฟังพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 แต่เพียงผู้เดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มนักบวชผู้ต่อต้านก็ยังคงยึดมั่นในจุดยืนและถือพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 เป็นองค์ประมุขต่อไป จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ปีค.ศ. ที่ 964 นะครับ พระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ก็เกิดสิ้นพระชนม์ลงอย่างปริศนาใกล้กับชานเมืองกรุงโรมด้วยวัยเพียง 34 ปีเท่านั้น โดยกลุ่มผู้สนับสนุนของพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 เชื่อกันว่าพระองค์ถูกฆาตกรรม แต่ในทางบันทึกประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิได้ลงบันทึกไว้ว่าพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 นั้นเสียชีวิตขณะเสพสังวาสกับหญิงนางหนึ่งผู้มีสามีแล้ว และสามีของนางก็เข้ามาพบเห็นภาพบาดตาขณะที่กำลังประกอบกิจกรรมกับพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ฝ่ายสามีของหญิงนางนั้นจึงบันดาลโทสะด้วยความโกรธแค้นทุบตีพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 จนถึงแก่ชีวิต ซึ่งในความเป็นจริงนั้นจะเป็นเช่นไร ผมคงต้องบอกว่าเรามิอาจล่วงรู้ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความตายของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มนักบวชผู้ต่อต้านจะสวามิภักดิ์ต่อพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ผู้ถูกแต่งตั้งโดยจักรพรรดิออตโตแต่อย่างใด พวกเขานั้นยังคงมีจุดยืนเดิมและได้ทำการเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ขึ้นมาแทนที่พระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 นั่นก็คือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 5 ขึ้นดำรงตำแหน่งในวันที่ 22 พฤษภาคม ปีศักราช 964 แต่ก็เป็นได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับ จักรพรรดิออตโตและพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ก็ได้ปลดพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 5 ออกจากตำแหน่งในวันที่ 23 มิถุนายน ปีค.ศ. 964 ซึ่งตัวของพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 5 นั้นเป็นนักบวชผู้ที่ไม่ได้มีอำนาจและบารมีที่มากมายเทียบเท่ากับพระสันตะปาปาจอห์นที่ 12 ที่สามารถโน้มน้าวและเป็นผู้นำของกลุ่มนักบวชผู้ต่อต้านได้ ดังนั้นแล้วเมื่อพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 5 เผชิญกับการกดดันโดยอำนาจของจักรพรรดิและพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ก็ทำให้พระองค์นั้นไม่มีทางเลือกจึงได้ยอมจำนนและถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างง่ายดาย ทางฝ่ายนักบวชผู้ต่อต้านหลังจากความพยายามแต่งตั้งพระสันตะปาปาขึ้นมาท้าทายจักรพรรดิออตโตและพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ไม่ประสบความสำเร็จ ประกอบกับการโดนกดดันอย่างหนักจากอำนาจของจักรวรรดิและคริสตจักร นั่นก็ทำให้พวกเขาไร้ซึ่งทางเลือกใดๆเช่นกัน นอกจากต้องยอมรับพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 เป็นประมุขอันชอบธรรมหนึ่งเดียวของคริสตจักรโรมันแคทอลิก ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช 964 เป็นต้นมา การแต่งตั้งพระสันตะปาปาลีโอที่ 8 ก็ถือว่าเป็นกุญแจและเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างมากต่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิ Otto ในการสร้างจักรวรรดิที่มั่นคงและเข้มแข็ง แต่ในขณะเดียวกันนั้น ในมุมมืดมิดของคริสตจักรโรมันแคทอลิก ก็ยังคงซ่อนงำความคิดต่อต้านและเกลียดชังต่ออำนาจของจักรพรรดิที่ครอบงำคริสตจักรโรมันคาทอลิก ซึ่งจะเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งที่ซับซ้อนระหว่างอำนาจทางโลกและทางศาสนา ที่จะดำเนินต่อไปในหลายศตวรรษต่อจากนี้ ในตอนหน้าของซีรีส์ประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ The Chronicles จะนำเสนอเรื่องราวต่อเนื่องของจักรพรรดิ Otto มหาราช ขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิต และการสิ้นสุดรัชสมัยของจักรพรรดิ Otto มหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ ลงคลิปตอนต่อไปเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆ อย่างช่อง The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนี่ยก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำคลิปต่อๆไปของช่อง The Chronicle ครับ และขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ Super Thanks และการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง The Chronicles โดยทุกๆยอดการสนับสนุนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่จะใช้ในการพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ใหม่ๆ ของช่อง The Chronicle ให้ได้รับชมกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.